สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นการรายงานข่าวอัปเดตข่าวสถานการณ์ประจำอาทิตย์นะคะในคลิปนี้ก็จะเป็นการอัปเดตเกี่ยวกับกระแสข่าวของตลาดคริปโตบิตคอยน์นะคะและจะปิดท้ายด้วยการวิเคราะห์ราคา ข่าวล่าสุดนะคะมีการเก็บข้อมูลสถิติชาวอเมริกันปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะปรากฏว่านะคะสะสมบิตคอยน์มากกว่าทองค่ะ ข้อมูลนี้นะคะเดี๋ยวจะนำพาเพื่อนๆไปอ่านไปฟังข่าวกันนะคะแต่ดิฉันจะเล่าย่อๆก่อนนะคะเพื่อนๆสามารถดูคลิปเต็มในช่วงตอนท้ายได้นะคะในเนื้อหาข่าวนะคะมาจากข้อมูล CoinText ค่ะระบุว่าประมาณ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของชาวอเมริกาค่ะขายหุ้นและทองค่ะเพื่อซื้อบิตคอยน์และมีอีกส่วนหนึ่งประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ วางแผนจะซื้อคริปโตและที่น่าสนใจค่ะปรากฏว่า คนส่วนหนึ่งในกลุ่มของวัยรุ่นไปเก็บสะสมนะคะ เกี่ยวกับเหรียญมินคอยค่ะตรงนี้น่าสนใจนะคะเดี๋ยวไปรับฟังกันนี่คือข่าวที่หนึ่งค่ะส่วนข่าวที่สองค่ะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ราคาแนวโน้มของบิตคอยน์และตลาดคริปโตในปี สองพันห้าร้อย นะคะ หกสิบแปด หรือ สองพันยี่สิบห้า ค่ะนะคะทิศทางตลาดค่ะก็มองว่านะคะมีโอกาสวิ่งไปแตะอยู่ที่ระหว่างนะคะตั้งแต่ หนึ่งแสนสองหมื่น ขึ้นไปจนถึงแตะ สองแสน ได้นะคะก็อยู่ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าค่ะเดี๋ยวไปดูบทวิเคราะห์กันข่าวกันด้วยค่ะก็อยู่ ราวๆนี้ค่ะส่วนสำหรับเดือนนี้ค่ะเดือนพฤษภาคมนะคะก็มีการคาดการณ์นะคะว่า อาจจะแตะ แสนสองหมื่นได้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ปัจจัยและนโยบายภาษีของทรัมป์ค่ะไปร่วมรับฟังพร้อมๆกันนะคะ ท้ายคลิปนะคะดิฉันก็จะใช้ เอ ไอ มาช่วยรายงานข่าวนะคะเพื่อนๆก็สามารถร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้นะคะ เหตุผลเนาะมีเพื่อนๆหลายคนถามนะ เอ ไอ บางครั้งเสียงไม่ค่อยดีดิฉันอยู่ระหว่างทดลองค่ะนะคะใครชอบไม่ชอบยังไงร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้นะคะ ไปรับฟังพร้อมๆกันค่ะ
สถิติล่าสุดคนอเมริกันถือบิตคอยน์มากกว่าทองคำจริงหรือไม่ จากข้อมูลล่าสุดในปี สองพันยี่สิบห้า พบว่าคนอเมริกันถือครองบิตคอยน์มากกว่าทองคำ โดยการสำรวจจาก CoinTree ระบุว่า ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของชาวอเมริกันได้ขายหุ้นและทองคำเพื่อซื้อบิตคอยน์และ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ วางแผนจะซื้อคริปโตเพิ่มในปีนี้นอกจากนี้รายงานจาก security dot org ยังชี้ว่า ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใหญ่ในสหรัฐหรือประมาณ หกสิบห้าจุดเจ็ด ล้านคนเป็นเจ้าของคริปโตเคอเรนซีในปี สองพันยี่สิบห้า โดยเฉพาะบิตคอยน์ที่มีอัตราการถือครองสูงสุดถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของประชากรสหรัฐ แนวโน้มการถือครองบิตคอยน์ทั่วโลก การถือครองทั่วโลกในปี สองพันยี่สิบสี่ มีผู้ถือครองคริปโตทั่วโลกประมาณ ห้าร้อยหกสิบสอง ล้านคนหรือคิดเป็น หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลก โดยเฉพาะในสหรัฐมีผู้ถือครองคริปโตประมาณ สิบห้าจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ของประชากร หรือประมาณ ห้าสิบสองจุดเก้า ล้านคน การเติบโตในภูมิภาคต่างๆ ภูมิภาคที่มีการเติบโตของการถือครองคริปโตสูงสุดคืออเมริกาใต้ หนึ่งร้อยสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และโอเชียเนีย หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ทิศทางของสินทรัพย์ดิจิทัลในอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้า การยอมรับจากสถาบันการเงิน บริษัทใหญ่หลายแห่งเช่น Tesla และ MicroStrategy ได้ถือครองบิตคอยน์เป็นส่วนหนึ่งของสินทรัพย์ของบริษัทนอกจากนี้ธนาคารใหญ่ในสหรัฐ เช่น เจ พี Morgan Chase และ Bank of America กำลังพัฒนา ดอลลาร์ดิจิทัล ผ่าน Stablecoin เพื่อปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานการชำระเงินดิจิทัล การคาดการณ์ราคา ผู้เชี่ยวชาญบางรายคาดว่าราคาบิตคอยน์อาจสูงถึง หนึ่งแสนหกหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ ในไตรมาสที่ สี่ ของปี สองพันยี่สิบห้า และอาจแตะ หนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี สองพันสามสิบ การพัฒนา Stablecoin และ ซี บี ดี ซี การพัฒนา Stablecoin และสกุลเงินดิจิทัลของธนาคารกลาง ซี บี ดี ซี กำลังได้รับความสนใจจากรัฐบาลทั่วโลก โดยเฉพาะในยุโรปที่กำลังพัฒนา ยูโรดิจิทัล เพื่อรักษาอธิปไตยทางการเงิน สรุป ข้อมูลชี้ให้เห็นว่าคนอเมริกันในปี สองพันยี่สิบห้า มีแนวโน้มถือครองบิตคอยน์มากกว่าทองคำ การถือครองคริปโตทั่วโลกกำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว และสินทรัพย์ดิจิทัลมีแนวโน้มที่จะกลายเป็นส่วนสำคัญของระบบการเงินในอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้า ข้อมูลสรุปผลสำรวจเผย ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของคนอเมริกันขายหุ้นและทองคำเพื่อซื้อบิตคอยน์และ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีแผนจะซื้อคริปโตมากขึ้นในปี สองพันยี่สิบห้า ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของคนอเมริกันขายหุ้นและทองคำเพื่อลงทุนในบิตคอยน์ ตลาดสกุลเงินดิจิทัลในสหรัฐได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดในแนวโน้มการลงทุน โดยชาวอเมริกัน ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เปิดเผยว่าพวกเขาได้ขายสินทรัพย์แบบดั้งเดิม เช่นหุ้นและทองคำ เพื่อซื้อบิตคอยน์ สถิติเหล่านี้ชี้ให้เห็นถึงความน่าดึงดูดใจที่เพิ่มมากขึ้นของบิตคอยน์ เนื่องจากบุคคลจำนวนมากเลือกที่จะใส่เงินของตนลงในสินทรัพย์ดิจิทัลมากกว่าการลงทุนแบบดั้งเดิม การเพิ่มขึ้นของการเป็นเจ้าของคริปโต การสำรวจล่าสุดที่ดำเนินการโดยเชนเพลย์ร่วมกับ Storable พบว่า หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของคนอเมริกันเป็นเจ้าของสกุลเงินดิจิทัลแล้ว การเพิ่มขึ้นของการเป็นเจ้าของนี้แสดงให้เห็นถึงการยอมรับสกุลเงินดิจิทัลที่กว้างขวางมากขึ้น เนื่องจากสกุลเงินดิจิทัลค่อยๆกลายมาเป็นส่วนสำคัญของภูมิทัศน์ทางการเงิน การสำรวจซึ่งสุ่มตัวอย่างบุคคล หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด คนยังชี้ให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญในพฤติกรรมของนักลงทุน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากการเลือกตั้งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ เหตุการณ์สำคัญทางการเมืองครั้งนี้ดูเหมือนจะกระตุ้นให้ชาวอเมริกัน สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มการลงทุนในสกุลเงินดิจิทัล โดย แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของพวกเขาเป็นผู้ซื้อครั้งแรก นักลงทุนใหม่แนวโน้มใหม่ การสำรวจครั้งนี้ยังเผยให้เห็นถึงนักลงทุนกลุ่มใหม่ ที่กำลังเข้ามาในพื้นที่สกุลเงินดิจิทัลอีกด้วย ในกลุ่มนี้คนรุ่น Gen Z เป็นผู้นำในการลงทุนในสกุลเงินดิจิทัล โดยมีอายุเฉลี่ย ยี่สิบสอง ปี กลุ่มคนรุ่นมิเลเนียลมีอายุเฉลี่ยในการเริ่มลงทุนอยู่ที่ ยี่สิบเก้า ปี ขณะที่กลุ่มเบบี้บูมเมอร์มีแนวโน้มที่จะเริ่มลงทุนในช่วงหลัง โดยมีอายุประมาณ ห้าสิบ ปี การเปลี่ยนแปลงทางประชากรศาสตร์นี้แสดงให้เห็นว่าคนรุ่นใหม่ รู้สึกสบายใจมากกว่าในการสำรวจสินทรัพย์ดิจิทัล ขณะที่นักลงทุนรุ่นเก่าเริ่มที่จะยอมรับศักยภาพของสกุลเงินดิจิทัลแม้ว่าจะระมัดระวังมากขึ้นก็ตาม บิตคอยน์อยู่ที่แนวหน้าของกลยุทธ์ทางการเงิน บิตคอยน์ไม่ได้เป็นเพียงการลงทุนเฉพาะกลุ่มอีกต่อไปแต่กำลังกลายเป็นส่วนหลักของพอร์ตการลงทุนของชาวอเมริกันหลายๆแห่ง ข้อมูลเผยให้เห็นว่า ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของผู้ตอบแบบสอบถามได้เปลี่ยนการลงทุนแบบดั้งเดิมมาเป็นบิตคอยน์ซึ่งบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในมุมมองของบุคคลเกี่ยวกับมูลค่าในระยะยาวของสินทรัพย์ดิจิทัล ความนิยมที่เพิ่มขึ้นของบิตคอยน์ยังสะท้อนให้เห็นความเต็มใจที่เพิ่มมากขึ้นในการจัดสรรส่วนสำคัญของพอร์ตการลงทุนลงในสกุลเงินดิจิทัล ในความเป็นจริง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนอเมริกันลงทุนมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุนทั้งหมดของพวกเขาในสกุลเงินดิจิทัล มีมีคอยส์กำลังได้รับความนิยม การเพิ่มขึ้นของบิตคอยน์มาพร้อมกับความสนใจที่เพิ่มขึ้นในมีมีคอยน์ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในเรื่องความผันผวนสูงและการเก็งกำไร จากการสำรวจพบว่านักลงทุนด้านคริปโต ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กำลังจัดสรรพอร์ตโฟลิโอคริปโตมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับมีมีคอยน์ซึ่งแนวโน้มนี้เน้นย้ำถึงความต้องการเสี่ยงสูงในหมู่นักลงทุนบางกลุ่ม แม้ว่าจะมีความผันผวนแต่เหรียญเหล่านี้ยังคงดึงดูด ผู้ที่ต้องการผลตอบแทนอย่างรวดเร็วในตลาดที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็ว ความเชื่อมั่นต่อการเติบโตในอนาคตของคริปโต เมื่อมองไปข้างหน้าจะเห็นได้ว่ามีความหวังมากขึ้นเกี่ยวกับอนาคตของสกุลเงินดิจิทัล การสำรวจพบว่านักลงทุนด้านคริปโต หกสิบเปอร์เซ็นต์ คาดว่าจะเพิ่มการถือครองเป็น สอง เท่าภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดย เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ วางแผนที่จะซื้อสกุลเงินดิจิทัลเพิ่มขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ทัศนคติในแง่ดีนี้แสดงถึงความเชื่อมั่นต่อการเติบโตอย่างต่อเนื่องของตลาดแม้จะเผชิญความผันผวนและความท้าทาย มุมมองของมาร์คคิวเบิร์นเกี่ยวกับบิตคอยน์เทียบกับทองคำ ผู้ประกอบการมาร์คคิวเบิร์นได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับข้อถกเถียงระหว่างบิตคอยน์และทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ปลอดภัยเมื่อเร็วๆนี้ คิวบากล่าวว่าเขาต้องการถือบิตคอยน์มากกว่าทองคำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่เกิดความวุ่นวายทางเศรษฐกิจ เขาชี้ให้เห็นว่าต่างจากทองคำบิตคอยน์มีคุณสมบัติในการเก็บรักษามูลค่าที่ปลอดภัยกว่า โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ไม่แน่นอน ความคิดเห็นของคิวบาสะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่กว้างขึ้นในวิธีที่สินทรัพย์ดิจิทัล ถูกมองว่าน่าเชื่อถือมากกว่าสินทรัพย์แบบดั้งเดิม เช่นทองคำในเศรษฐกิจโลกที่ไม่สามารถคาดเดาได้การเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าการลงทุนในสหรัฐอเมริกา ผลการสำรวจครั้งนี้แสดงให้เห็นชัดเจน ถึงการเติบโตอย่างรวดเร็วของการนำสกุลเงินดิจิทัลมาใช้ในสหรัฐอเมริกา ในขณะที่คนรุ่นใหม่เป็นผู้นำและมีกลุ่มเบบี้บูมเมอร์สจำนวนเพิ่มมากขึ้น เข้าร่วมเทรนด์นี้ตลาดคริปโตจึงได้กลายมาเป็นส่วนสำคัญของโครงสร้างทางการเงิน เนื่องจากชาวอเมริกันมีความมั่นใจในสกุลเงินดิจิทัลมากขึ้นตลาด จึงมีแนวโน้มที่จะขยายตัวต่อไปอย่างดีจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า และปีต่อๆไป สกุลเงินดิจิทัลกลายมาเป็นตัวเลือกการลงทุนหลัก และถูกมองว่าเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการกระจายพอร์ตการลงทุน และมีอิทธิพลต่อกลยุทธ์ทางการเงินในอนาคต วิเคราะห์ราคาบิตคอยน์ภายในสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้โอกาสจะแตะ หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์ หรือไม่ ณ วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า ราคาบิตคอยน์ บี ที ซี อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้า ดอลลาร์ หกศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ สี่ร้อย หลังจากทำสถิติสูงสุดใหม่ ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแนวโน้มตลาดยังคงเป็นขาขึ้น โดยได้รับแรงหนุนจากความสนใจของสถาบันการเงิน การสนับสนุนจากภาครัฐ และการไหลเข้าของเงินทุนผ่าน อี ที เอฟ วิเคราะห์ราคาบิตคอยน์สัปดาห์นี้ แนวโน้มเทคนิค บิตคอยน์ยังคงอยู่ในแนวโน้มขาขึ้น โดยมีระดับแนวรับที่ หนึ่งแสนหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ และแนวต้านถัดไปที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ดอลลาร์ หากทะลุแนวต้านนี้ได้อาจมีโอกาสขึ้นต่อไปถึง หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์ ปริมาณการซื้อขาย ปริมาณการซื้อขายเพิ่มขึ้น สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาสะท้อนถึงความสนใจที่เพิ่มขึ้นจากนักลงทุน ความผันผวน แม้จะมีการเคลื่อนไหวในกรอบแคบระหว่าง หนึ่งร้อยเจ็ด ดอลลาร์ ศูนย์ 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 หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 แต่ความผันผวนในตลาดอนุพันธ์ยังคงสูงแสดงถึงความกังวลของนักลงทุนต่อความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น แนวโน้มเดือนนี้มีโอกาสแตะ หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์หรือไม่ การคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ นักวิเคราะห์จาก Standard Chartered เคยตั้งเป้าหมายราคาบิตคอยน์ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์ ในไตรมาสที่ สอง แต่ล่าสุดได้ปรับมุมมองว่าเป้าหมายดังกล่าวอาจต่ำเกินไปขณะที่นักวิเคราะห์อื่นๆ คาดว่าบิตคอยน์อาจแตะระดับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ ในระยะสั้น ปัจจัยสนับสนุน การลงทุนของบริษัท Strategy ที่เพิ่มการถือครองบิตคอยน์เป็น ห้าแสนแปดหมื่นสองร้อยห้าสิบ บี ที ซี หรือประมาณ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของอุปทานทั้งหมด การสนับสนุนจากรัฐบาลสหรัฐ โดยเฉพาะการจัดตั้ง Strategic Bitcoin Reserve และการผลักดันกฎหมายที่เป็นมิตรกับคริปโต การไหลเข้าของเงินทุนผ่าน อี ที เอฟ ที่ยังคงแข็งแกร่ง ความเสี่ยง ความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ เช่น การประกาศภาษีศุลกากรใหม่ หรือข้อมูลเงินเฟ้อที่สูงกว่าคาดอาจส่งผลให้ราคาบิตคอยน์ผันผวน หรือปรับฐานลงได้ สรุป มีความเป็นไปได้ที่บิตคอยน์จะทะลุระดับ หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์ภายในเดือนพฤษภาคมนี้ หากสามารถรักษาแนวโน้มขาขึ้น และทะลุแนวต้านที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ดอลลาร์ได้อย่างไรก็ตามนักลงทุน ควรระมัดระวังต่อความผันผวนที่อาจเกิดขึ้นจากปัจจัยภายนอกและติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด อ้างอิงแหล่งที่มาข่าว หนึ่ง cointy dot com slash news สอง finvestis dot com slash news ชอบข่าวที่นำเสนอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ และอย่าลืมร่วมกันแสดงความคิดเห็นทุกอาทิตย์จะมีวิดีโอแบ่งปันอัปเดตข่าว ขอบคุณทุกท่าน